ยิ่งทานต่อเนื่องนะคะ ยิ่งเห็นผลดีมากๆ ตอนนี้ก็คือมั่นใจในเรื่องผิวของเรานะคะ
อืม
ยิ่งอายุเยอะคือเราก็ไม่กลัวแล้วค่ะ
ใช่ ตอนวัยรุ่น
เออ
แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยเรื่องผิวค่ะ เพราะว่าเราอายุมากขึ้นแล้วผิวเรามัน
เออ
ผิวดีมาก
ก็จะเริ่มแย่ แย่มากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยบีก็จะมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมมาบอกนะคะ
อืม
ก็คือบีไปเจอตัวนี้มาค่ะ ก็คือออริสตานะคะออริสตาพลัสนะคะ เป็นตัวที่ดีมากๆเลย ซึ่งในออริสตาเนี่ยมันไม่ใช่ยานะคะ แต่
อืม
เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ซึ่งในผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ยมีสารสกัดที่มีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ
อืม
ก็มีสารสกัดนะคะจากส้มนะคะ สารสกัด sea buckthorn นะคะ สารสกัดจากมะเขือเทศ เมล็ดองุ่นเปลือกสนโคเอนไซม์ Q10 นะคะผงกระดูกอ่อนปลาฉลามนะคะซึ่ง
โอ้โห
ใน 1 เม็ดเนี่ยคือได้สารสกัดที่ธรรมชาติ
เยอะมาก
แค่ 1 แคปซูลเท่านั้นเองค่ะ
โอ้เลิศมากๆเลยทานยากไหมบี
ทานไม่ยากค่ะก็คือสำหรับบีนะคะก็คือทานวันละเม็ดนะคะก่อนอาหารเช้าทุกๆวัน
เออ
ยิ่งทานต่อเนื่องนะคะ ยิ่งเห็นผลดีมากๆ ตอนนี้ก็คือมั่นใจในเรื่องผิวของเรานะคะ
อืม
ยิ่งอายุเยอะคือเราก็ไม่กลัวแล้วค่ะ
ใช่ ตอนวัยรุ่นเนี่ยต้องเริ่มทาน
ใช่อย่าปล่อย
ใช่
ไปเรื่อยๆทานไปเรื่อยๆ
ทานไปเลย
ไหนคุณพูดซิแล้วคนกินเยอะไหม
เรื่อย
คนกินเยอะมากค่ะ ก็มีรีวิวจากลูกค้านะคะ
เออ
หลาย ๆ ท่านนะคะ รีวิวจริงนะคะ เห็นผลจริง
เขาดูผิวเนี่ยผิวดีจริงๆเลย
ๆเรื่อย
อย่างปกติตอนนี้บีติดออกกำลังกาย
ผิวกระเทยหรือเปล่า
ปั่นจักรยานตอนเช้าโดนแดดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้วค่ะ
แต่ดูผิวเลิศมาก